ดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นจังไดโชคหมานบ่
ว่าแต่สองมาอีหลี
กะ
เลขสองก็ได้
จับคู่เฮาพลาดเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเฮาก็เข้าคือให้บน2เนาะออก52เนาะ
ครับผม
โอ้เสีย
ก็ เลขวิ่งนี่เข้ามา7 งวด
7งวดติดแล้วเด้เนาะวิ่งยังบ่พลาดเด้เนาะ
7 งวด7 งวดติดต่อกันเลยเลขวิ่ง7 งวดติดต่อกันเลย
อืม จ้ะ ค่ะ เลขออกปุ๊บเฮาปล่อยต่องวดเลยเนาะมื้อนี้เนาะวันที่2สิงหาเนาะปล่อยไปเลยของงวดวันที่ 16จ้ะไปตามต่อค่ะ16 สิงหา
ครับ ครับ เอาต่อเลยเนาะ
จ้า16สิงหาคม68จ้ะ
ครับ งวดประจำวันที่16 สิงหาคม 2568เลข มี528
528
กับแล้วตัว กัน815
815
เอาไว้ถ้าเบิ้งเล่นก็997
997จ้ะ
โอ้เลขกัน ไว้ถ้าเบิ้งเล่นก็งามเลยละ997ก็ได้แต่หากมันไม่ได้อยู่ในเลขเด่น
จ้ะ อืมเด่นคือหา
มันไม่อยู่
อัน528แม่นบ่ที่เน้นคักๆจ้ะ
528เลขหาเลขเด่นงวดนี้ก็เป็นเลขงามอีกวันเนี่ย
อืม จ้ะ
เป็นเลขงาม แต่หากจักจะออกหรือบ่ออกบ่รู้อะเลขงาม
จ้ะ
แต่ที่แน่ๆคือวิ่งสอง
จ้ะ วิ่ง2อีกแล้ว
วิ่งสองตัว สองตัวเดียวเลยโคโลใส่ไปรถ100,000
โอ้วิ่ง2อีกแล้วจ้ะ2 ตัวเดียวโคโลจ้ะ
ครับ ครับ เอา100,000เลยเด้อ
100,000เลยติจ้ะ
ครับและข้างล่างบอกข้างล่างกับตัวเดียวโคโลข้างล่างวิ่ง3
ข้างล่างวิ่ง3จ้ะ
จับคู่ให้ก็คือ38
38
ครับ
38
ก็งวดนี้มันใจล่างบนงวดที่แล้วมันใจแต่บนอย่างเดียว
ตัว 38ตัวเดียวเลยติเลขล่างค่ะ
ครับ ตัวเดียวเลยโคโลเลย
อ๋อ จ้ะแล้วเลขชุดบนนี่ให้ตัดเลนแม่นบ่528นี่ให้ตัดเลน
528ตัดพร้อม
ตัดก็สิ28 58 52ตัวเก่าตัวนี้ เลขตัวเก่าตัวนี้จ้ะ
ตัวเก่า ตัวเก่า เอาก็มันซ้ำตัวเก่าเอาตัวรองไปตัดแต่ก็ได้815
เอ๊ 15คือ52นี่ตัดออกเอา15มาแทนแม่นบ่จ้ะ
ครับครับเพราะว่ามันซ้ำตัวเก่า
จ้ะคิดว่ามันบ่มาตัวเก่าดอก52นี่แม่นบ่
ก็สองนั่นมาอยู่แต่หากจะเป็นสองอย่างนะแต่มาอีกไหนทำอีกอยู่
จ้ะก็คือ28 58แล้วก็15เด้อตัด2ตัวให้ประมาณนี้เนาะข้างบน
ครับ
จ้ะข้างล่างก็วิ่ง3 38ตัวเดียวโคโล
ครับ
เลขงามเด้เนาะ528นี่
ข้างล่างก็งามบนก็งามงามหมดเลยตัวนี้
โอ้งวดนี้ปล่อยต่องวดเด้อ FC ให้ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เนาะ
ครับ
จ้ะ ก็ประมาณนี้แต่ว่าเลข28นี่ ฟ้าวไปจับเด้อ เข้าโครงการคนละครึ่งทุกงวด
ครับอันนี้ก็เลขงาม เลขงามตรงกับเลขที่ว่าครึ่งทุกงวดเลยล่ะ
แม่นค่ะแม่นจ้ะ
เลข ครับ
เพราะว่างวดบางหันก็228ก็โครงการคนละครึ่งเด้แต่ว่าเอา8ไปอยู่ทางหน้าเอา5มากันซื่อๆก็เลยออก8 852
ครับ
เลขประมาณนี้แต่ว่าผู้ใดมีทุนก็เรียนได้เลยเนาะเพราะว่าเลขวิ่งนี่เดินดี7งวดติดแล้ว
ครับ คันบ่มักก็แล้วแต่เด้อคันบ่มักก็นะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะค่ะเอาก็ถือว่าให้ต่องวดแล้วล่ะให้ฟ้าวไปหาจับไว้เนาะค่ะมันเข้าโครงการคนละครึ่ง
ครับ ครับผม
ค่ะคันโค้งสุดท้ายจังใดก็ทักทายมาได้เด้อจ้า
ครับครับ
ค่ะรวยๆปังๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ FC เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขออกระชายดำ ให้ฟังอีกรอบหนึ่งจ้ะ วันนี้เพิ่นปล่อยมาต่องวดเลยพี่น้องจ้าออกระชายดำ16 สิงหา68จ้ะ บนนี่ยังวิ่งเป็น2คือเก่าเน้น2เม็ดเดียวจ้ะ3ตัวเน้นไปเม็ดเดียวให้ตัดเลนคือ528ตัวกันคือ815และ997สาบนาเลยตัดให้ค่ะ28 58ตอนแรกว่าจับ52ให้เพิ่นเลยว่า52มันออกแล้วตัดเลยตัดเอาตัวกันเนี่ยค่ะ15ลงมาจ้ะ คันผู้ใดมีทุนแน่ก็ตัดเอา97นำเด้อพี่น้อง ก็จะประมาณนี้สำหรับชุดบน3ตัวเม็ดเดียวเน้นไปที่528ว่างานออก852พี่น้อง บานี้เพิ่นเอา8มาใส่ท้าย บ่แน่ได้อค่ะเลข2882นี่ พี่น้องจับตาดีๆโลดค่ะมันออกคู่ปีแหม ค่ะมันเกี่ยวกับวันเกิดทั้งล้อ10เนาะลองเบิ่งจ้ะสำหรับเลขล่างเพิ่นให้วิ่ง3ตัวเดียวเม็ดเดียวจับให้เม็ดเดียว38 38เม็ดเดียวโคโลจ้ะสงสัยหยังตามเบอร์โทรเด้อค่ะ0636500020เดี๋ยวใส่เบิ่งงวดว่างั้น งวดว่างั้นจับคู่พลาดพี่น้อง จ้ะแต่เขาที่เลขวิ่งไปที่2เนาะออก52จ้ะก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะสำหรับตัวเลขออกระชายดำยังย้ำเหมือนเดิมเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดมักกะคอยจัดค่ะขัดกะเลื่อนผ่านเด้อค่ะ ก็ขอบคุญขอบคุณออกระชายดำเนาะบ่ทิ้งบ่ปะค่ะเลขออกปุ๊บเพิ่นก็นำมาแบ่งปันทันทีจ้ะ แต่ว่า FC จ๋าถ้าผู้ใดมีทุนแน่ก็แล่นเอาก็ได้ค่ะเพราะว่าเลขแล่นเพิ่นนี่ ผู้ใดแล่นหันๆนี่ได้แท้จ้ะ เข้ามา7งวดติดแล้วจ้ะสำหรับเลขวิ่ง เอาพิจารณาจอบซ่อม แคปหน้าจอ ให้แคปหน้าจอเอาไว้ก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งต่องวดเนาะค่ะ เดี๋ยว FC แฟนช่องสิลืม ก็ให้แคปหน้าจอหรือว่านำไปเปรียบเทียบ หลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งว่าชนกันบ่ ถ้าเป็นตาไปลงทุนค่อยไปลงทุน แต่ว่าให้ฟ้าวไปจับตัวนี้แล้วค่ะ 28 เนี่ย คิดว่าเข้าโครงการคนละครึ่งแท้แน่นอน ให้ฟ้าวไปจับไว้แต่ต่องวดค่ะ ถ้าสลากกินแบ่งออกมาแล้วไปจับไว้จ้ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุเวนะ พุทธรัตนัง